สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครบเครื่องเรื่องวัยเกษียณ กับผมภูมิครับ รายการที่เราจะมาคุยกันแบบเพื่อน แบบพี่ แบบน้อง พูดคุยเรื่องชีวิตหลังวัยเกษียณให้ครบทั้งสุขภาพ ใจและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ วันนี้ผมอยากเริ่มต้นด้วยคำถามง่าย ๆ ครับว่า เราเคยเชื่อในสิ่งที่เห็นบนหน้าจอมือถือ แล้วสุดท้ายกลับรู้ว่ามันไม่จริงไหมครับ เชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอ ข้อความจากธนาคาร โทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ หรือแม้แต่คลิปลิงก์ที่บอกว่า พัสดุของท่านจัดส่งไม่ได้ กรุณากดเพื่อยืนยัน ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ความจริงคือมันกลายเป็นกับดักของมิจฉาชีพยุคดิจิทัล ที่ซับซ้อนและแยบยลกว่าที่เราคิดมากเลยครับ เมื่อก่อนเวลาพูดถึงคำว่ามิจฉาชีพ เรามักนึกถึงคนเดินเข้ามาขายของ หลอกให้โอนเงิน หรือโทรมาหลอกลงทุน แต่ทุกวันนี้พวกเขาไม่ต้องเดินเข้ามาหาเราเลยครับ แค่ส่งข้อความมาก็พอ เพราะโลกออนไลน์ได้เปิดประตูให้มิจฉาชีพเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเสื้อของเรา ผ่านมือถือเครื่องเล็ก ๆ ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี่แหละครับ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน ผมได้เจอเรื่องหนึ่งที่อยากเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องของลุงสมชาย อายุ 68 ปี อดีตข้าราชการเกษียณที่อยู่กับภรรยาในบ้านเล็ก ๆ ย่านนนทบุรี ลุงเป็นคนทันสมัยครับ ชอบดู YouTube อ่านข่าวออนไลน์ ใช้มือถือเก่งกว่าผมเสียอีก วันหนึ่งมีข้อความเด้งเข้ามาในแอปแชทบอกว่าพัสดุของท่านจัดส่งไม่ได้ กรุณากดลิงก์นี้เพื่อตรวจสอบสถานะ ลุงก็คิดว่า อ๋อ ลูกสาวเพิ่งบอกว่าส่งของมาให้จากต่างจังหวัดแน่เลย ก็เลยกดเข้าไปตามลิงก์ครับ พอกดเสร็จ หน้าจอก็ขึ้นหน้าเว็บเหมือนของไปรษณีย์ไทยเป๊ะๆเลยครับ โลโก้เหมือนเดะ สีเหมือนเดะ ลุงก็ไม่เอะใจอะไร พอมีช่องให้ใส่ชื่อ เบอร์โทร และเลขบัตรประชาชน ก็กรอกไปตามนั้น แล้วสุดท้ายก็มีข้อความขึ้นมาว่า ต้องชำระค่าจัดส่งเพิ่มเติม 25 บาท กรุณากรอกเลขบัตร ATM เพื่อชำระ ลุงก็ใส่ไปด้วยความรีบครับ คิดว่าแค่ 25 บาทเอง ไม่ทันได้คิดอะไร แต่พอผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง โทรศัพท์จากธนาคารก็ดังขึ้น บอกว่าบัญชีของลุงถูกถอนเงินไปเกือบ 40,000 บาทครับ ลองคิดดูสิครับ เงินที่ลุงตั้งใจเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินในวัยเกษียณ กลับหายไปเพียงเพราะความไว้ใจ และไม่ทันระวังนิดเดียวเท่านั้นเอง มันน่าปวดใจใช่ไหมครับ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของลุงสมชายคนเดียวครับ จากข้อมูลของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย และกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ บกปอท ระบุว่าในปีที่ผ่านมามีผู้เสียหายจากมิจฉาชีพออนไลน์มากกว่า 200,000 ราย และกว่าครึ่งหนึ่งเป็นผู้สูงวัยอายุเกิน 55 ปีครับ เหตุผลที่กลุ่มมิจฉาชีพเล็งเป้าผู้สูงวัยก็เพราะ เราเชื่อใจง่าย เราคิดบวก และเราอยากสื่อสารกับคนที่เรารัก จนบางครั้งไม่ได้ระวังว่าอีกฝั่งของหน้าจออาจไม่ใช่ลูก ไม่ใช่หลาน และไม่ใช่เจ้าหน้าที่จริง ๆ เลยครับ โลกออนไลน์ยุคนี้เหมือนตลาดที่ไม่มีตำรวจเฝ้าอยู่ทุกมุมครับ มีทั้งของดีและของปลอมปะปนกันไป ใครไม่ระวังก็อาจจะถูกหลอกได้ง่าย ๆ และนั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ผมอยากชวนทุกคนมาฟังตอนนี้ เพราะเราจะมารู้เท่าทันกลโกงออนไลน์ทุกรูปแบบที่กำลังระบาดในหมู่ผู้สูงวัย และที่สำคัญคือเราจะป้องกันได้อย่างไร ให้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ ตอนนี้เราจะค่อยๆไปดูครับว่าในปี 2025 มิจฉาชีพเขาใช้เทคนิคอะไรในการหลอกเรา เขาเข้ามาในชีวิตเราได้ยังไง แล้วเราจะสังเกตทันได้ไหมว่า อันไหนของจริง อันไหนของปลอม ผมรับรองครับว่าเมื่อฟังจบ คุณจะรู้เท่าทันทุกกลโกง และสามารถสอนลูกสอนหลานได้ด้วย เพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของเทคโนโลยีครับ แต่เป็นเรื่องของการเอาตัวรอดในยุคดิจิทัล ที่ทุกคนต้องรู้ ก่อนจะไปต่อ ผมอยากชวนทุกคนลองคิดตามกันเล่นๆครับว่า สมัยก่อนเวลาเราจะถูกหลอก เรามักจะเจอคนเดินเข้ามาคุยต่อหน้า พูดหวานล้อม หรือบางทีก็มีหน้ามีตา มีสำเนาบัตรประชาชนมาให้ดูด้วยซ้ำไป แต่ยุคนี้ไม่ต้องเลยครับ แค่ปลายนิ้วกดจิ้มบนหน้าจอ ก็สามารถเสียเงินหลักหมื่นหลักแสนได้ โดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ กลโกงพวกนี้มันฉลาดขึ้นทุกวัน เพราะมิจฉาชีพยุคใหม่ ไม่ได้หลอกแค่โง่ๆอีกต่อไป พวกเขาศึกษาพฤติกรรมคนสูงวัยครับ เขารู้ว่าเราชอบแอปไหน เล่นไลน์กับใครบ่อย เข้ากลุ่มไหนใน Facebook แล้วก็เริ่มปลอมตัวเข้ามาในพื้นที่เหล่านั้นอย่างแนบเนียนที่สุด ผมอยากชวนมาดู 7 กลโกงยอดฮิตปี 2025 ที่มิจฉาชีพใช้หลอกคนวัยเกษียณมากที่สุดครับ พร้อมวิธีดูให้ออกว่าอันไหนของจริง อันไหนของปลอม กลโกงที่ 1 ปลอมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ โทรมาแจ้งเรื่องคดีหรือภาษี อันนี้เรียกว่ากลโกงอมตะเลยครับ เพราะมีมานานแต่ก็ยังใช้ได้ผล โดยเฉพาะกับคนสูงวัยที่มีวินัย ชอบทำเรื่องให้เรียบร้อย และกลัวการมีปัญหากับหน่วยงานรัฐ เช่นตำรวจ กรมสรรพากร หรือปปง รูปแบบที่เจอบ่อยคือ โทรศัพท์เข้ามาแบบเสียงจริงจัง บอกว่าคุณมีพัสดุต้องสงสัยส่งมาจากต่างประเทศ หรือมีชื่อคุณเกี่ยวข้องกับบัญชีฟอกเงิน จากนั้นจะโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่อีกฝ่าย เพื่อสอบสวนต่อ แล้วก็จะหลอกให้เราส่งข้อมูลส่วนตัว หรือแม้แต่โอนเงินเข้าบัญชีที่อ้างว่าเป็นบัญชีตรวจสอบ ฟังดูเหมือนละครใช่ไหมครับ แต่ข้อมูลจากกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ บกปอท ระบุว่ามีผู้สูงอายุจำนวนมากหลงเชื่อ เพราะเสียงพูดและคำศัพท์ที่ดูเป็นทางการ เช่น หมายเลขคดี คำสั่งศาล หรือบัญชีต้องตรวจสอบ ซึ่งฟังดูน่าเชื่อถือมากครับ เคล็ดลับสังเกตง่ายๆ หน่วยงานรัฐไม่มีนโยบายโทรมาให้โอนเงิน หรือส่งข้อมูลส่วนตัวทางโทรศัพท์ ถ้ามีเรื่องจริง เขาจะมีหนังสือทางการ ไม่ใช่โทรมาข่มขู่ครับ อย่ากลัวคำว่าหมายจับหรือคดี เพราะมิจฉาชีพใช้คำพวกนี้เพื่อทำให้เราตกใจครับ กลโกงที่ 2 ลิงก์พัสดุ พัสดุตีกลับ อันนี้คือกลโกงที่ทำให้ลุงสมชายที่ผมเล่าไปตอนที่แล้ว ต้องเสียเงินไปหลายหมื่น เพราะมันทำเหมือนของจริงทุกอย่างเลยครับ ทั้งโลโก้ ทั้งหน้าเว็บ บางรายยังมีระบบแจ้งเตือนเป็นข้อความภาษาไทยสุภาพด้วย เช่น พัสดุของคุณจัดส่งไม่สำเร็จ กรุณากดลิงก์นี้เพื่อตรวจสอบสถานะ พอกดเข้าไป มันจะให้กรอกชื่อ เบอร์โทร ที่อยู่ และที่สำคัญ เลขบัตร ATM หรือบัตรเครดิต เพื่อจ่ายค่าจัดส่งเล็กๆ น้อยๆ พอเรากรอกเสร็จ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งต่อให้มิจฉาชีพทันที วิธีป้องกัน ของจริงจากไปรษณีย์ไทย หรือบริษัทขนส่ง จะส่ง SMS จากเบอร์ทางการ เช่น THPOST หรือ KERYY เท่านั้น ไม่มีบริษัทไหนให้กรอกเลขบัตร ATM เพื่อจ่ายค่าขนส่ง 20 บาทถึง 10 บาทครับ ถ้าไม่แน่ใจโทรถามบริษัทขนส่งโดยตรง อย่ากดลิงก์ในข้อความเด็ดขาด
กลโกงที่ 3 หลอกยืมเงินผ่านแอปแชทโดยปลอมเป็นลูกหลานหรือเพื่อน อันนี้กำลังระบาดหนักเลยครับ เพราะทุกวันนี้เราติดต่อกับลูกหลานผ่านไลน์กันอยู่แล้ว มิจฉาชีพจึงใช้ช่องทางนี้แหละครับ บางคนแฮกบัญชีไลน์ของลูกหลานเรา แล้วทักมาหาเราด้วยข้อความว่า แม่ครับ โทรศัพท์ผมพัง ขอใช้ไลน์เพื่อนก่อน ขอเงินด่วนหน่อยครับ หรือบางทีแค่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้เหมือน แล้วมาขอยืมเงินทีละไม่มาก 2,000 3,000 เราก็โอนไป เพราะคิดว่าช่วยลูกหลาน วิธีสังเกต ก่อนโอนเงิน ให้โทรหาคนคนนั้นโดยตรงทันที ถ้าอีกฝั่งบอกว่าพูดไม่ได้อยู่ในห้องประชุม หรืออยู่ต่างประเทศ ให้สงสัยไว้ก่อนครับ ลูกหลานที่แท้จริง จะไม่มีวันขอเงินทางแชทแบบเร่งด่วน โดยไม่พูดคุยก่อนแน่นอนครับ กลโกงที่ 4 แชร์ลูกโซ่ หรือลงทุนออนไลน์ หรือเงินด่วนทันใจ อีกหนึ่งกลโกงยอดฮิตในกลุ่มผู้สูงวัยที่อยากทำรายได้หลังเกษียณครับ พวกนี้จะมาพร้อมคำพูดหวานๆว่า ลงทุน 1,000 บาท ได้กำไร 5,000 ใน 7 วัน หรือลงทุนกับโครงการผู้สูงอายุเพื่อสุขภาพ รับเงินคืนทุกเดือน ฟังดูดีมากครับ แต่ของจริงคือ ไม่มีการลงทุนใดที่ได้กำไรเร็วและสูงขนาดนั้น โดยไม่มีความเสี่ยง และส่วนใหญ่จะเริ่มจากการหลอกให้โอนเงินก้อนแรกก่อน แล้วก็ชวนให้หาคนเพิ่มเพื่อได้โบนัส จนสุดท้ายเงินหายทั้งกลุ่มครับ ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย หรือธบท ระบุว่าในปีที่ผ่านมา คนไทยสูญเงินรวมกว่า 2,000 ล้านบาท จากแชร์ลูกโซ่ในรูปแบบออนไลน์ โดยกลุ่มผู้เสียหายส่วนใหญ่คือผู้สูงวัยอายุ 55 ถึง 70 ปี เพราะหลงเชื่อคำโฆษณาว่าจะช่วยให้มีรายได้หลังเกษียณครับ แนวทางป้องกันง่ายๆ ไม่เชื่อการลงทุนที่รับรองผลตอบแทนเกิน 10%ต่อเดือน ตรวจสอบชื่อบริษัทในเว็บไซต์ของกลตหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับสินทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ก่อนลงทุนทุกครั้ง ถ้ามีใครมาชวนให้หาคนเพิ่มเพื่อได้โบนัส ให้รู้เลยว่านั่นคือแชร์ลูกโซ่ครับ กลโกงที่ 5 ปลอมเพจหน่วยงานรัฐ ธนาคาร หรือโรงพยาบาล กลโกงนี้เนียนมากครับ เพราะใช้ชื่อและโลโก้ของหน่วยงานจริงมาหลอก โดยเฉพาะพวกเพจธนาคารหรือเพจตรวจสอบสิทธิผู้สูงอายุ บางเพจทำเหมือนมากครับ ทั้งโลโก้ ทั้งชื่อเพจ เช่น ธนาคารกรุงไทย Official แต่สะกดคำว่า กรุงไทย หรือกรุงไทยาแทน ซึ่งถ้าไม่สังเกตดีๆ จะไม่รู้เลยครับ พอเรากดเข้าไป เขาก็จะหลอกให้เรากรอกข้อมูลบัตรประชาชน หรือดาวน์โหลดแอปปลอมเพื่อยืนยันตัวตน แล้วก็ใช้ข้อมูลนั้นไปขโมยเงินต่อได้ทันที วิธีสังเกตเพจปลอม ดูชื่อเพจว่ามีตัวสะกดผิดหรือไม่ เพจจริงของหน่วยงานรัฐจะมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีน้ำเงิน หรือ Verified อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวหรือเลขบัตรประชาชนในเพจ หรือเว็บไซต์ที่ส่งมาทางข้อความเด็ดขาด กลโกงทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ และที่สำคัญคือ มิจฉาชีพไม่เลือกเหยื่อจากอายุ เขาเลือกจากความไว้ใจของเราต่างหาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ ไม่ไว้ใจง่ายเกินไป และตรวจสอบก่อนทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นข้อความ โทรศัพท์ หรือเว็บที่ดูเหมือนจริง ในตอนต่อไปครับ ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกว่า มิจฉาชีพพวกนี้ทำยังไงให้เราเชื่อ เขามีเทคนิคทางจิตวิทยาอะไร ที่ใช้หลอกคนสูงวัยได้แนบเนียนขนาดนั้น แล้วเราจะจับไตเขาให้ได้ตั้งแต่แรกเห็นได้ยังไง ทุกคนเคยไหมครับ ที่มีบางครั้ง เราไม่ได้อยากจะเชื่อ แต่หัวใจกับมือมันดันไปก่อนสมอง พอรู้ตัวอีกที เงินก็โอนไปแล้ว นี่แหละครับ คือสิ่งที่มิจฉาชีพรู้ดี และใช้เป็นอาวุธลับในการหลอกเหยื่อ เขาไม่ได้เก่งแค่ด้านเทคโนโลยี แต่เก่งเรื่องจิตวิทยามนุษย์ด้วย โดยเฉพาะจิตใจของคนวัยเกษียณอย่างพวกเรา ที่มีทั้งความอบอุ่น ความไว้ใจ และความเหงาปนอยู่ในหัวใจเสมอ ก่อนอื่น ผมอยากเล่าเรื่องจริงเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของป้าสุรี อายุ 66 ปี อดีตพนักงานโรงพยาบาลที่เกษียณมาได้ 3 ปี ป้าเป็นคนใจดี มีลูกสองคนอยู่ต่างจังหวัด วันหนึ่งมีคนทักแชทเข้ามาในไลน์บอกว่า สวัสดีครับแม่ ผมเองนะ โทรศัพท์ผมพัง ขอใช้ไลน์เพื่อนก่อน ตอนนี้มีเรื่องด่วน ต้องใช้เงินหน่อย ขอแม่โอนให้ก่อนสัก 3,000 ได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโอนคืน ป้าเห็นชื่อกับรูปโปรไฟล์ก็เหมือนลูกชายเป๊ะเลย ไม่ได้เอะใจอะไร ก็เลยโอนไปทันที แต่พออีกวันโทรหาลูกชายจริง ๆ เขาบอกว่า แม่ครับ ผมไม่ได้ขอเงินนะ ผมไม่รู้เรื่องเลย ป้าสุรีถึงกับหน้าซีดครับ เพราะเงินที่โอนไปนั่นคือค่ารักษาโรคประจำเดือนนี้ทั้งหมด พอสอบถามที่หลังจึงรู้ว่ามิจฉาชีพใช้เทคนิคทางจิตวิทยา แบบที่เรียกว่า social engineering คือการหลอกให้เราทำในสิ่งที่เขาต้องการ โดยอาศัยความสัมพันธ์และอารมณ์เป็นตัวขับเคลื่อน เขารู้ว่าเวลาพูดว่าแม่ครับ หรือลุงครับ มันจะกระตุ้นความไว้ใจทันที และเมื่อมีคำว่าเรื่องด่วน ช่วยหน่อยนะ เขาก็ทำให้เราตัดสินใจเร็ว โดยไม่ทันคิดให้รอบด้าน ผมเคยคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา ชื่ออาจารย์จิตราพรศรีวรกุล จากคณะจิตวิทยาจุฬา ท่านบอกไว้ว่า มิจฉาชีพไม่ได้เริ่มจากการหลอก แต่เริ่มจากการสร้างความสัมพันธ์ เขาจะคุยกับเราอย่างอ่อนโยนทำให้เรารู้สึกว่าเขาเข้าใจเราก่อน แล้วค่อยๆ สร้างสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกเห็นใจ หรืออยากช่วย จากนั้นถึงค่อยลงมือหลอก ผมเคยคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา ชื่ออาจารย์จิตราพรศรีวรกุล จากคณะจิตวิทยาจุฬา ท่านบอกไว้ว่า มิจฉาชีพไม่ได้เริ่มจากการหลอก เขาจะคุยกับเราอย่างอ่อนโยนทำให้เรารู้สึกว่าเขาเข้าใจเราก่อน
ทีนี้ลองมาดูกันครับว่า พวกมิจฉาชีพใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาอะไรบ้าง ที่ทำให้คนวัยเกษียณหลงเชื่อได้ง่าย เทคนิคที่ 1 ใช้ความกลัวเป็นตัวขับเคลื่อนคำขู่ประเภท คุณมีคดีติดตัว หมายจับออกแล้ว หรือบัญชีของคุณถูกแฮ็กคือการสร้างความกลัวเฉียบพลัน หรือที่นักจิตวิทยาเรียกว่า fear trigger เมื่อเราตกใจสมองส่วนเหตุผลจะทำงานช้าลง แต่สมองส่วนอารมณ์จะทำงานแทน เราจึงทำตามคำสั่งโดยไม่คิด เช่น รีบโอนเงิน รีบกดลิงก์ รีบยืนยันข้อมูล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มิจฉาชีพเข้าทำได้ง่ายที่สุดครับ วิธีรับมือ เมื่อเจอข้อความหรือโทรศัพท์แบบนี้ ให้หยุดก่อน 10 วินาที แล้วถามตัวเองว่า ถ้ามันเป็นเรื่องจริง เขาจะให้เราทำแบบนี้ไหม การเว้นจังหวะเล็กๆ จะช่วยให้สมองส่วนเหตุผลกลับมาทำงาน และเราจะไม่ตกหลุมพรางง่ายครับ เทคนิคที่ 2 ใช้ความไว้ใจและความคุ้นเคย พวกมิจฉาชีพมักจะเริ่มต้นด้วยคำพูดอบอุ่น เช่น สวัสดีครับคุณลุง ผมเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ดูแลบัญชีของคุณเองนะครับ หรือแม่ครับผมเอง เพราะเสียงที่ฟังดูจริงใจและคุ้นหู จะทำให้เราคลายความระแวงทันที มิจฉาชีพบางรายยังลงทุนศึกษาประวัติเราจาก Facebook ด้วยครับ เขาดูว่าลูกหลานชื่ออะไรอยู่ที่ไหน แล้วก็ใช้ข้อมูลนั้นมาสร้างสถานการณ์ที่ดูสมจริง วิธีรับมือ อย่าเชื่อเสียงที่คุ้นเคยหรือรูปโปรไฟล์ในแชททันที ให้ใช้วิธีโทรกลับหรือวิดีโอคอลเพื่อยืนยันตัวตน เพราะของจริงไม่มีใครหลบหน้ากล้องครับ เทคนิคที่ 3 ใช้ความโลภเล็กน้อยและความหวัง มิจฉาชีพบางคนไม่หลอกด้วยความกลัว แต่ใช้ความหวังมาหลอกแทน เช่น โครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุจากรัฐ หรือลงทุนง่ายๆ ได้ดอกเบี้ยสูง ฟังดูดี มีเหตุผล แต่จริงๆ แล้วมันคือการเล่นกับความปรารถนาดีต่อตัวเองของเรา เราอยากมีรายได้ อยากช่วยลูกหลาน อยากมีเงินสำรองไว้ดูแลสุขภาพ ซึ่งเป็นความหวังที่ดี แต่กลายเป็นช่องให้มิจฉาชีพเข้ามาใช้ เคล็ดลับป้องกัน ก่อนจะเชื่ออะไรที่ดูดีเกินจริง ให้ถามตัวเองว่า ถ้ามันดีขนาดนี้ทำไมเขายังต้องมาชวนเรา สิ่งที่ดีจริงมักไม่ต้องมาชักชวนครับ เทคนิคที่ 4 ใช้ความเหงาและความต้องการการยอมรับ นี่คือกลโกงที่อันตรายมาก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัยที่อยู่คนเดียวครับ มิจฉาชีพจะเริ่มจากการพูดคุยอย่างเป็นมิตรในแชททำให้เหยื่อรู้สึกว่ามีเพื่อน มีคนคุยด้วย จากนั้นค่อยๆ พัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดูอบอุ่น แล้วสุดท้ายก็หลอกขอเงินในรูปแบบต่างๆ เช่น อยากมาเจอแต่ขาดเงินค่าตั๋ว หรือป่วยอยู่ต่างประเทศต้องการความช่วยเหลือ ซึ่งบางรายหลอกกันเป็นเดือนๆ จนผู้เสียหายสูญเงินหลายแสนโดยเต็มใจให้เลยครับ เพราะเขาหลงเชื่อว่ามีความรัก ข้อมูลจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ สปอสตร ระบุว่า กลโกงแบบ romance scam หรือหลอกให้รักแล้วหลอกเงิน ยังคงเป็นหนึ่งในอันดับต้นๆของไทย และเพิ่มขึ้นกว่า 40%ในกลุ่มผู้สูงอายุในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เพราะผู้เสียหายไม่ได้แพ้แค่เทคโนโลยี แต่แพ้ความเหงาในใจครับ ทางออกที่ดีที่สุด อย่าปิดใจจากโลกออนไลน์ แต่ให้เปิดใจอย่างมีสติ พูดคุยกับคนใหม่ได้ แต่ห้ามโอนเงินเด็ดขาด ถ้ามีใครบอกให้ช่วยโอนแม้แต่บาทเดียว ให้ตัดความสัมพันธ์ทันทีครับ ทั้งหมดนี้คือจิตวิทยาการหลอกลวงที่มิจฉาชีพใช้ ซึ่งฟังดูเหมือนเล็กน้อย แต่จริง ๆ ลึกมาก เขารู้ว่าอารมณ์ของคนเราเปลี่ยนได้ในเสี้ยววินาที และเขาแค่ต้องการช่วงเวลานั้น เพื่อหลอกให้เราทำสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่ารีบเชื่อ อย่ารีบทำทุกครั้งที่มีเรื่องด่วน อย่าด่วนไปกว่าเรื่องครับ ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีเอาตัวรอดอย่างเป็นมือโปรในโลกออนไลน์ ทั้งเทคนิคการตรวจสอบเว็บไซต์ปลอม การเช็คบัญชีต้องสงสัย และวิธีตั้งค่ามือถือให้ปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัยครับ หลังจากที่เรารู้กลโกงและจิตวิทยาที่มิจฉาชีพใช้กันไปแล้ว หลายคนอาจจะเริ่มคิดเหมือนผมครับว่า ยุคนี้มันอยู่ยากจัง แค่จะเปิดมือถืออ่านข่าว ดูรูปหลานหรือโอนเงินก็ยังต้องระวังไปหมด แต่ผมอยากบอกครับว่า เรายังสามารถอยู่ในโลกออนไลน์ได้อย่างปลอดภัย ถ้าเรารู้เทคนิคการเอาตัวรอดที่ถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องเก่งเทคโนโลยี ไม่ต้องรู้ศัพท์แปลกอะไร แค่ทำตามหลักง่าย ๆ ที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ วิธีที่ 1 หยุดคิดก่อนคลิก กฎทองของยุคดิจิตอลคำว่าคลิก ฟังดูเล็กนิดเดียว แต่ผลมันใหญ่มากครับ เพราะการกดเพียงครั้งเดียว อาจหมายถึงการเปิดประตูบ้านให้มิจฉาชีพเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ในข้อความ Line Facebook หรืออีเมล ถ้ามันมีคำว่า ด่วน รีบกด สิทธิ์ของคุณกำลังจะหมด หรือตรวจสอบสถานะพัสดุ ให้เราหยุดไว้ก่อนเลยครับ อย่าเพิ่งกด ให้คิดก่อนว่า เราเคยใช้บริการนี้จริงไหม ใครเป็นคนส่งมา ถ้าไม่แน่ใจ อย่าคลิกครับ ผมเคยได้คุยกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือ CCIB เขาบอกว่า 90%ของการถูกหลอกออนไลน์ เริ่มต้นจากการคลิกลิงก์เพียงลิงก์เดียวครับ เพราะฉะนั้นคำว่า หยุดคิดก่อนคลิก จึงเป็นเหมือนโล่ป้องกันขั้นแรกของทุกคนเลยครับ วิธีที่ 2 ใช้รหัสผ่านที่ปลอดภัยและอย่าใช้ซ้ำ ผมรู้ว่าหลายคนรวมถึงตัวผมเองก็เคยเป็นครับ ชอบใช้รหัสเดียวกันทุกแอป เพราะจำง่ายดี เช่น วันเกิดเบอร์โทร หรือชื่อเล่นลูกหลาน แต่นั่นคือของโปรดของมิจฉาชีพเลยครับ เพราะถ้าเขารู้รหัสหนึ่ง เขาก็จะเข้าได้ทุกแอปทันทีไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือ Facebook เคล็ดลับจำง่ายแต่ปลอดภัย ใช้รหัสผสมตัวเลข บวกตัวอักษร บวกสัญลักษณ์ เช่น ภูมิ @2025 ห้ามใช้รหัสเดียวกับบัญชีธนาคาร เปลี่ยนรหัสทุก 3-6 เดือน และถ้าแอปไหนมีระบบยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอน หรือ 2FA ให้เปิดไว้ครับ เพราะถึงเขารู้รหัส เขาก็เข้าไม่ได้ถ้าไม่มีรหัสที่ส่งมาทางมือถือเรา วิธีที่ 3 ตั้งค่าความปลอดภัยในมือถือให้พร้อม มือถือของเรานี่แหละครับ คือกระเป๋าเงินและเอกสารทั้งหมดในชีวิต ถ้ามิจฉาชีพเข้าถึงได้ ก็เท่ากับว่าเขาเปิดตู้เซฟของเราเลย วิธีง่ายๆที่ทุกคนทำได้ทันที คือตั้งรหัสล็อกหน้าจอให้เป็นแบบตัวเลข 6 หลักขึ้นไป เปิด Face ID หรือสแกนนิ้วเพื่อเพิ่มชั้นความปลอดภัย อย่าบันทึกรหัสผ่านธนาคาร หรือบัตรเครดิตไว้ในแอปโดยอัตโนมัติ และที่สำคัญที่สุด อย่าติดตั้งแอปจากลิงก์ในข้อความ ให้ดาวน์โหลดเฉพาะจาก App Store หรือ Play Store เท่านั้นครับ
วิธีที่ 4 ตรวจสอบข่าวก่อนแชร์ อันนี้ผมอยากฝากไว้เลยครับ เพราะผู้สูงวัยหลายคนตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัวจากการแชร์ข่าวปลอม เช่นข่าวแจกเงินรัฐ ข่าวโรคระบาด หรือข่าวโครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ให้ลงทะเบียนผ่านลิงก์ ซึ่งพวกนี้มักจะพาไปยังเว็บหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว ก่อนแชร์อะไรให้เช็คได้ง่ายๆ ที่เว็บไซต์ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทย หรือแค่พิมพ์คำว่าตรวจข่าวปลอมใน Google ก็ได้ครับ ถ้ามันเป็นข่าวจริง เขาจะมีแหล่งอ้างอิงชัดเจน จำไว้นะครับ มือเรามีพลังมาก การกดแชร์คือการส่งต่อความเชื่อ ถ้าเราหยุดข่าวปลอมได้หนึ่งข่าว ก็ช่วยคนอีกหลายสิบชีวิตไม่ให้โดนหลอกครับ วิธีที่ 5 แยกบัญชีเงินเก็บกับบัญชีใช้จ่าย หลายคนโดนหลอกเพราะเอาเงินทั้งหมดไว้ในบัญชีเดียวครับ วิธีง่ายๆ ที่ช่วยป้องกันความเสียหายได้มากคือ แยกบัญชี เปิดบัญชีหนึ่งไว้ใช้จ่ายประจำ เช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ส่วนอีกบัญชีหนึ่งเก็บไว้เป็นเงินออม ไม่ต้องผูกกับแอปธนาคารหรือบัตร ATM เพื่อให้ปลอดภัยที่สุด ถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิด ถูกแฮ็กหรือลองโอน อย่างน้อยความเสียหายก็จะจำกัดอยู่ในบัญชีที่ใช้ประจำ ไม่โดนทั้งก้อนครับ วิธีที่ 6 ฝึกใช้เทคโนโลยีอย่างเป็นมิตร เทคโนโลยีไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ เพียงแต่เราต้องรู้จักมันมากพอที่จะไม่ถูกมันหลอก ผมมักจะบอกเพื่อนๆเสมอว่า อย่าปิดกั้นตัวเองจากโลกออนไลน์ ให้ลองหัดใช้ทีละนิด เช่นการวิดีโอคอลกับลูกหลาน การจ่ายบิลผ่านแอปธนาคารด้วยตัวเอง หรือการดู YouTube หาความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ เพราะยิ่งเราใช้คล่อง เราก็ยิ่งรู้ทัน ตอนนี้หลายธนาคารและหน่วยงานรัฐมีคลินิกดิจิทัลสำหรับผู้สูงอายุเปิดอบรมฟรีครับ เช่น ธนาคารออมสิน กสทช หรือศูนย์ดิจิทัลชุมชนประจำตำบล ลองสอบถามที่เทศบาลใกล้บ้านได้เลยครับ รับรองว่าได้ทั้งความรู้และความมั่นใจกลับไปเต็มๆ ในตอนสุดท้ายของเรื่องนี้ผมจะขอสรุปทุกเรื่องที่เราได้พูดถึง พร้อมฝากคำคมและข้อคิดที่อยากให้ทุกคนจำไว้ในใจว่า โลกออนไลน์ไม่ได้น่ากลัว ถ้าเรารู้จักมันมากพอครับ จากตอนแรกที่เรามาเริ่มคุยกันเรื่องกลโกงออนไลน์ จนถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงเริ่มมองโทรศัพท์ในมือด้วยสายตาที่ต่างออกไป ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความเข้าใจมากขึ้นว่าโลกออนไลน์มันมีทั้งด้านสว่างและด้านมืดเหมือนกับชีวิตจริงนั่นแหละครับ อยู่ที่ว่าเราจะมองมันยังไง และจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ได้มากแค่ไหน ช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมได้เจอผู้สูงวัยหลายคนที่บอกว่ากลัวมือถือ กลัวโดนหลอก จนไม่อยากยุ่งกับเทคโนโลยีเลย แต่ผมมักจะตอบกลับไปเสมอว่า ของที่เรากลัวมันไม่ได้อันตรายเท่ากับการที่เราไม่ยอมเรียนรู้มัน เพราะความไม่รู้ต่างหากคือช่องว่างที่มิจฉาชีพใช้เดินเข้ามาหาเราได้ง่ายที่สุดครับ ผมอยากให้ทุกคนมองโทรศัพท์ในมือเป็นเหมือนเครื่องมือสื่อสารกับคนที่เรารัก มากกว่าจะมองมันเป็นภัย เทคโนโลยีไม่ได้เกิดมาเพื่อหลอกเรา แต่คนบางคนต่างหากที่ใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิด และเราจะไม่ยอมให้คนเหล่านั้นมาทำลายความสุขของเราในวัยเกษียณได้อีกต่อไปครับ ผมจำได้ดีครับ มีคุณลุงท่านหนึ่งชื่อลุงมนตรี อายุ 72 ปี เคยโดนหลอกให้โอนเงินจากข้อความปลอมของธนาคาร ลุงเสียใจมาก เพราะเงินนั้นเป็นเงินที่เก็บไว้รักษาตัวเอง เพราะผ่านไปหลายเดือน ลุงเล่าให้ผมฟังด้วยน้ำตาคลอว่า ผมไม่เสียใจที่เงินหาย แต่เสียใจที่ตัวเองไว้ใจคนผิด ผมจำประโยคนี้ได้ขึ้นใจเลยครับ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่มิจฉาชีพขโมยไปจากเรา ไม่ใช่แค่เงิน แต่คือความเชื่อใจและความมั่นใจในตัวเอง แต่เรื่องของลุงมนตรีก็ไม่ได้จบแย่นะครับ หลังจากนั้นลุงไปเข้าร่วมอบรมชุมชนปลอดภัยไซเบอร์ ที่จัดโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พอกลับมาลุงกลายเป็นคุณลุงที่รู้ทันเทคโนโลยีไปเลยครับ ตอนนี้แกกลายเป็นวิทยากรเล็กๆ ในหมู่บ้าน คอยสอนเพื่อนๆรุ่นเดียวกันให้รู้จักป้องกันตัวออนไลน์ แกพูดประโยคนึงที่ผมชอบมากว่า ผมเคยโดนหลอกเพราะไม่รู้ แต่ผมจะไม่ยอมให้เพื่อนผมต้องโดนแบบผมอีก ฟังแล้วผมขนลุกเลยครับ เพราะมันคือพลังของการเรียนรู้และแบ่งปันที่แท้จริง เรื่องของลุงมนตรีทำให้ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับว่า ความผิดพลาดในโลกออนไลน์ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อย่างมีสติ ไม่มีใครแก่เกินจะเรียนรู้ และไม่มีใครช้าเกินจะเริ่มระวังตัว วันนี้เรารู้แล้วครับว่ามิจฉาชีพเขาหลอกยังไง เขาเล่นกับความกลัว ความไว้ใจ ความเหงา ความหวังของเราอย่างไร แต่เราก็มีเครื่องมือป้องกันตัวที่แข็งแกร่งกว่านั้น คือสติและความรู้ ถ้าเรามีสองสิ่งนี้ มิจฉาชีพหน้าไหนก็หลอกเราไม่ได้อีกแล้วครับ ผมอยากฝากเทคนิคง่ายๆ ที่อยากให้ทุกคนจำไว้ในใจ 5 ข้อ 1. อย่าเชื่อสิ่งที่เห็นก่อนตรวจสอบ ของจริงไม่รีบ ของปลอมมักเร่ง 2. อย่าคลิกลิงก์ที่ไม่รู้ที่มา กดผิดครั้งเดียวอาจหมดตัว 3. อย่าโอนเงินให้ใครก่อนยืนยันตัวตน โทรกลับเสมอครับ 4. อย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในออนไลน์ ไม่มีใครมีสิทธิ์รู้เลขบัตรประชาชนเรายกเว้นเราจะยินยอมเอง และ 5. อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะโลกออนไลน์เปลี่ยนทุกวัน ถ้าเราไม่เรียนรู้ มิจฉาชีพจะเรียนรู้แทนเรา และสุดท้ายผมอยากฝากคำคมประจำตอนนี้ที่ผมคิดขึ้นจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้พูดกันในซีรีส์นี้ครับ อย่าให้ความไว้ใจ กลายเป็นสะพานให้มิจฉาชีพเดินเข้ามาขโมยความสุขของเรา แต่จงใช้สติเป็นกำแพงที่ปกป้องหัวใจและเงินในกระเป๋าของเราไว้ครับ ชีวิตหลังเกษียณมันควรจะเป็นช่วงเวลาที่เราสบายใจ ไม่ต้องกลัวใครหลอก ไม่ต้องกังวลเรื่องเทคโนโลยี แต่ใช้โลกออนไลน์เป็นเพื่อน เป็นสะพานเชื่อมถึงลูกหลาน และเป็นแหล่งความสุขเล็กๆ ที่เราควบคุมได้ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่า อย่าให้ความกลัวเทคโนโลยีมาขโมยความสุขจากชีวิต เพราะเทคโนโลยีไม่ได้มีไว้ทำร้ายเรา แต่มันจะช่วยให้เรามีชีวิตที่สะดวกขึ้น ปลอดภัยขึ้น และเชื่อมโยงกับโลกได้มากขึ้น ถ้าเรารู้เท่าทันครับ ผมภูมิครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอดซีรีส์นี้ของครบเครื่องเรื่องวัยเกษียณ หวังว่าทุกคนจะได้ทั้งความรู้ ความเข้าใจ และแรงบันดาลใจกลับไปนะครับ อย่าลืมแชร์ตอนนี้ให้เพื่อนๆรุ่นเดียวกันฟังด้วยนะครับ เพราะบางทีการส่งต่อความรู้เพียงหนึ่งครั้ง อาจช่วยใครบางคนให้ไม่ต้องสูญเสียทุกอย่างไปเพราะมิจฉาชีพได้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตหลังเกษียณของเราทุกคน เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสบายใจ สวัสดีครับ